เคนะผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมในช่องเจ้ายูโร XD กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็อาจจะเปิดคลิปแปลกๆหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันใน map Doors นะครับผมนะเป็น map แบบเปิดประตูนะเห็นเขาบอกกันว่าเปิดประตูชิลๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะลองว่า มันจะชิลจริงหรือเปล่านะครับผมนะไปดูกันเลยนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง มันจะมีกระตุกกระตุกนะผมคอมไม่แรงนะ โอเค มาประตูแรกครับท่านผู้ชมครับ ไฟไม่ค่อยโหลดนะไม่รู้ว่ามันต้องปรับยังไงนะ ดูไปเช็ครอเลย ห้อง2ครับผม ไปห้อง3ครับผมนะ ไฟมันไม่ค่อยโหลดนะผมนะ ไม่รู้ว่ามันต้องปรับยังไงนะ มันน่าจะปิงนะเพราะเน็ตไม่ดีนะผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะ โอเคได้พลิกล็อกมาครับผม นี่เขาบอกมาไฟกระพริบต้องเข้าตู้นะครับผมนะ ห้องที่6ครับผม ไฟไม่โหลด มาละ ห้อง7ครับผม ห้องที่8เนี่ยไฟมันไม่ค่อยโหลดนะ รอสักแป๊บ9เฮ้ยเสียงอะไรอะ10โอเคห้องนี้ต้องไปเปิดคัทเอาท์นะ อยู่ใกล้ๆเลยครับผม อึ๊บ เมื่อกี้10โอเค เดี๋ยวลองดูอันนี้มีกล่อง เปิดไม่ได้นะครับผม ต้องใช้ล็อกปิกได้แต่ผมขี้เกียจใช้อ่ะ2ครับโอเคห้องนี้หากุญแจครับผม อาจจะมีกระตุกกระตุกนะผมนะ อภัยกันด้วยนะครับผม คอมผมไม่ได้แรงนะ ผมว่าจะซื้อการ์ดจอมาอัพแล้วนะครับผม สามารถสนับสนุนกันได้นะ โนเนทกันไม่ได้โอเคเจอกุญแจแล้วครับผมนะ ห้องที่13ครับผม4ไฟกระพริบครับผมนะ เอาละครับเข้าตู้ ไปโอเคอย่าอยู่ในตู้นะผมเดี๋ยวมันจะถีบเราออกจากตู้นะ5ครับผม เดี๋ยวเทียนฮะ เทียนนี่จะช่วยบอกนะว่าผีมาหรือไม่มาที่16ครับ เข้าประตูทำหาเลยวะ ห้องที่17ครับผม มันบวกกับอัดคลิปไปด้วยนะมันก็อาจจะไม่ค่อยโหลดแบบนี้แหละครับ เนี่ยมันจะค่อยๆมาพอเนี้ยเดี๋ยวผมลอง ต้องปรับภาพให้มันสุดให้มันดันไปก่อนนะ ปรับสุดให้ภาพมันดันไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยลดลงมาเรื่อยๆ น่าจะหายนะ ลองดูนะครับผม18 19โอ้20โอ้ย ไฟแม่งโหลดช้าจังวะ สามารถหลบใต้เตียงได้โอเค ห้องที่21 22กระพริบหรือเปล่า กระพริบครับไป ปึ๊บ ทีนี้มันชื่อรัดนะครับผมนะ ห้องที่23ครับผม4ครับผม นี่เป็นทางยาวนะ ผมเคยเจอเจ้ารัดห้องเนี้ยแม่ง มาทำไมไม่รู้นะห้องนี้ตู้มันก็มีแค่ตู้เดียวนะแล้วผมไปครึ่งทางวิ่งไม่ทันอ่ะ เรียบร้อยเสร็จ25ครับผม นี่ห้องมืดนะครับผมนะ โอเค26อันนี้ไปเปิดไฟข้างล่างนะ โอเคอยู่ตรงนั้นนะครับผมนะ จับคัทเอาท์ เสียงอะไรวะ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมห้องที่27ครับ โอ้ย28นี้ต้องดูเจ้าสกีตด้วยนะครับผมนะ จะมีเสียงปิสมานะครับผม29เอาเหรียญก่อนนะค้นก่อน30ครับผม31ครับผมนะ แล้วก็32ครับผม ไม่ใช่ต้องไป33โอเค33 34ครับผม อันนี้กระพริบนะครับผมนะ มาแล้วครับ โอเค35โอ้ห้องมืด36โอเคครับผม ได้ยาวิ่งมานะครับผมนะ ยาวิ่งเร็วนะครับผม ดีตอนด่านวิ่งนะครับผมนะ เผื่อวิ่งไม่ทันนะ37โอเคห้องนี้สลับรูป โอเค38ครับผม39ครับผม แล้วก็ไป40ชึบ โอเค41อันนี้ไฟดับนะผม ต้องระวังสกีดด้วยนะผมนะ ระแวงดีกว่าไอ้เหี้ยโอเค ได้ไฟฉายตรงนี้มานะครับผม เดี๋ยวเช็คกัน โอเคตรงนี้กุญแจเนาะ โอเค ไปที่42เอา อยู่ไหนวะ โอเคครับผม43 44กับพริบอีกแล้ว มาแล้ว โอเคครับผมเมื่อกี้คลิปตัดนิดหน่อยนะ ผมตั้งไว้นะครับผม 45 46 โอ้ย 47เอ้ยอย่าบอกนะมันไม่มีให้วิ่งอ่ะเอาดี 48แล้วครับผม เฮ้ยไม่เจอด่านวิ่งว่ะท่านผู้ชม ทุกทีมันต้องเจอด่านวิ่งนะ 49ครับผม เราจะเจอบอสตัวแรกแล้วโอ้ยนวงนวงนวง โอเคได้ถ่านไฟฉายครับผม ต้องใช้ไฟแน่ๆนะครับผมนะต่อไป โอเคครับผม มาแล้ว ย่อครับผมนะ ปึ๊บ โอเค หาสมุดนะครับผม มันจะมีเสียงวิงวิงนะ ดูแถวนี้นะ พอเจอแล้วครับหนึ่งเล่ม ฝั่งนี้มีอีกหนึ่งเล่มครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปเอากระดาษโน้ตก่อน มันมามันมามันมา โอ้ย โอเคไปเอากระดาษโน้ตครับ มันกลับมาว่ะ โอเคไปทางนู้น กระดาษมา โอเค เดินไปดิ โอเคครับผม โอเคตรงนี้อีกหนึ่งเล่มครับผมนะ ต้องเช็คให้ดีนะ พยายามฟังเสียงนะครับผมนะ นี่มันน่าจะขึ้นไปข้างบนละ มันลงมาข้างล่างวะ อยู่ไหนนะ ได้ยินตรงนี้หนึ่งเล่มครับผม อยู่ไหนวะ โอเคมันขึ้นไปข้างบนครับผม เฮ้ย วิ่ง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  ไม่มีเดี๋ยวเรามาหลบตรงนี้กัน โอเคไป ข้างบนตรงนี้มีหนึ่งเล่มครับผม เช็คหมด เปิดไฟฉายโอเคตรงนี้อีกเล่มหนึ่งครับผมนะ ตัวนี้มันตาบอดนะผมแต่ว่าหูโคตรดีนะแต่ดูก่อนผมขาดอะไรนะ ตอนนี้ขาด สามเหลี่ยมนะครับผมอันเดียว ใช่หรือเปล่าสามเหลี่ยมหรือเปล่าวงกลมนะครับผม อยู่ข้างล่างแน่เลยอะ เฉย ไม่อยากลงไปเลยว่ะ เดี๋ยวลบก่อนนะครับ โอ้ย มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย โอเคมันอยู่ข้างล่างนะโอ้ย เอาอยู่นี่ครับผม สามเหลี่ยมไหมโอเคสามเหลี่ยมครับผม เดี๋ยวตามขึ้นไปแล้วแล้วกัน แล้วมันออกมานะครับผม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเลขอะไรบ้างนะครับผม ก็มีตอนนี้เป็น9 1 6 7 8นะครับผม9 1 6 7 8โอเคไป เรียบร้อยครับผมผ่านแล้วนะครับผมนะ เช ห้องที่52ครับผม โอ้ยห้องนี้ก็ผ่อนคลายนะครับผมนะไม่ตึงแล้วห้องนี้นะ ทักทายพวกบ๊อบอะไรพวกนี้ไปนะ เอาอะไรดีวะท่านผู้ชม เอากุญแจแล้วกันนะผมนะ โอเคแล้วก็ให้ติปไป บาทครับผม ไปต่อครับผมนะห้องที่53วิกระพริบครับผม และตู้ไม่มีด้วย55ครับผม 56อันนี้ห้องมืดครับผมนะ57โอเค เช็คสกีดก่อนนะว่ามันตามเรามาหรือเปล่าโอเคแล้วก็ห้องที่58ครับผม กระพริบปะวะ ไม่น่านะ59ห้องนี้หากุญแจครับผม59แล้วต้องไป60นะครับผมนะ โอ้ยเหี้ยแมงมุมไอสัตว์ เอ้ยมีล็อกปิกนะครับผมนะเดี๋ยวไปเลยแล้วกัน60ครับผม เชียร์ห้องมืด11ครับผม โอ้ยอย่ามืดบ่อยได้ไหม ตอนนี้หาคัทเอาท์นะผม สกีดมาปะวะ มีไหมมีไหม อยู่ไหน ไปดับไฟฉายแล้วก็เปิดนะมันเปลืองนะครับผม นี่ไงมาแล้ว สกีดนะครับผมนะ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคเจอตังค์ครับผม น่าอยู่อีกทางนะ โอเค ไม่ใช่ น่าอยู่ตรงนี้โอเคอยู่ตรงนี้นะครับผม สกีดมาเปล่าสกีดมาเปล่า โอเคครับผมไปต่อกันที่62ครับผมนะ โอ้ยเกือบเดินผิดประตูนะ63ว่าแม่งกระพริบแน่ จริงด้วย โอเค เกือบแล้วนะครับผม ที่64ครับผม โอ้ยตึงครับตึง อากาศทำไมมันเริ่มร้อนวะ65ครับผม 66เฮ้ยกระพริบหรือเปล่า เช็คก่อน ห้องนี้มาทีไรแม่งกระพริบทุกทีเลยวะ โอเคเทียนไม่ดับนะครับผมเฮ้ยเทียนดับโอเค ดับหลอกครับเรามาเปิดนะกุญแจที่เราซื้อมา โอเค เก็บตังค์ครับผม เจอลูกตาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน โอเคเพิ่มเลือดนะครับผม ไปกันต่อครับห้องที่67อันนี้กระพริบลูกตานะครับผมนะ เดี๋ยวด่านหน้าน่าจะวิ่งแล้วนะถือยารอเลยนะ 69ครับผม วอร์มก่อน วอร์มก่อนนะครับผมโอเค ไป พร้อม มาแล้วผมเจ้าซีกนะครับผมนะ ไป ห้องไหน โอเคห้องหน้า โอ้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะที่ EP นี้พาไปไม่ถึงนะครับผมนะพอดีวิดีโอมันตัดแล้ว ทีนี้ มันมาตรงตอนที่วิ่งพอดีนะครับผมนะ เสียดายนะครับผมนะก็โอเคนะน่าจะ อิ่มกันแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปแบบยาวๆเลยนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์มาพูดคุยว่าจะให้ไปเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมนะก็ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้นะบายครับผม